วันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์ที่ สิบเก้า เมษายน สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ ทำให้โลกกลับตาลปัตร ข้อพระคัมภีร์ ยอห์นบทที่ สิบเก้า ข้อ สามสิบแปดก สามสิบเก้า ถึง สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ข กล่าวว่า หลังจากนี้ โยเซฟชาวอาริมาเธีย ซึ่งเป็นสาวกลับๆของพระเยซู เพราะเขากลัวพวกยิว ก็ได้ขอพระศพพระเยซูจากปิลาต และปิลาตก็ยอมให้ ฝ่ายนิโคเดมัสก็มาด้วย เขานำเครื่องหอมผสมคือมดยอบกับกฤษณาหนักประมาณ สามสิบ กว่ากิโลกรัมมาด้วย เขาอัญเชิญพระศพพระเยซูลงมา เอาผ้าป่านกับเครื่องหอม พันพระศพนั้นตามธรรมเนียมฝังศพของพวกยิว ในตำบลที่พระองค์ถูกตรึงที่กางเขนนั้นมีสวนแห่งหนึ่ง ในสวนนั้นมีอุโมงค์ฝังศพใหม่ที่ยังไม่ได้ฝังศพผู้ใดเลย เพราะวันนั้นเป็นวันเตรียมของพวกยิว และเพราะอุโมงค์นั้นอยู่ใกล้ เขาจึงบรรจุพระศพพระเยซูไว้ที่นั่น นี่เป็นวันอะไรกัน พระบุตรของพระเจ้าทรงสิ้นพระชนม์ สิ่งนั้นเป็นไปได้อย่างไร แหล่งแห่งชีวิตกำลังจะถูกฝังไว้ในอุโมงค์กระนั้นหรือ และใครนำไปฝัง สมาชิกที่ได้รับความนับถือแห่งสภาของชาวยิวสองคน ซึ่งเป็นคนกลุ่มเดียวกันที่ตัดสินพระองค์ ปิลาตคงประหลาดใจมากทีเดียว และอยู่ในเทศกาลปัสกาด้วยเช่นกัน ซึ่งในเทศกาลนี้การจับต้องศพจะทำให้เขาไม่สามารถมีส่วนร่วมในการนมัสการตลอดทั้งสัปดาห์ แต่เขาไม่สนใจ ปกติการดูแลศพของพระเยซูควรเป็นภารกิจของพวกผู้หญิง แต่โยเซฟและนิโคเดมัสรับเอาภารกิจการดูแลนี้ไว้ด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นของขวัญแห่งความรักชิ้นสุดท้ายที่เขาสามารถมอบให้กับพระเยซู ใครจะสนใจเกี่ยวกับบทบาททางเพศเล่า พระเยซูผู้ที่เขารักเสียชีวิตแล้ว และโลกของเขาถูกทำให้กลับตาลปัตร ไม่มีสิ่งใดอีกจะสำคัญกับเขา อย่างน้อย จนกว่าโลกของเขาจะถูกเปลี่ยนกลับคืนมาดังเดิม ในเช้าวันอาทิตย์ เมื่อพวกผู้หญิงรับหน้าที่ของพวกผู้ชาย และประกาศข่าวดีกับพวกสาวก เราอธิษฐาน องค์พระผู้เป็นเจ้าที่รัก ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเปลี่ยนโลกของข้าพระองค์ กลับมาดังเดิม ด้วยการสิ้นพระชนม์และการเป็นขึ้นมาของพระองค์ พระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอด และทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์ อาเมน